เกาหลีใต้เป็นหนึ่งในประเทศที่ประชาชนส่วนหนึ่งนิยมรับประทานเนื้อสุนัขนะครับ แต่ล่าสุดมีสำนักข่าวแห่งหนึ่งของอังกฤษไปทำรายงานเปิดโปงความโหดร้ายของฟาร์มแห่งหนึ่งในประเทศนี้ครับ สำนักข่าวมิเรอร์ของอังกฤษเสนอรายงานเปิดโปงอุตสาหกรรมการค้าเนื้อสุนัขในเกาหลีใต้ครับ โดยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นฟาร์มในจังหวัดกังวอนที่มีสุนัขมากกว่า สองร้อย ตัว ถูกจับยัดเข้าไปอยู่ในกรงที่มีสนิม ได้กินแต่เศษอาหารครับก่อนถูกลากไปโรงเชือดและสถานที่นี้เป็นหนึ่งในฟาร์ม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แห่งทั่วประเทศที่มีสุนัขอยู่ถึง สองล้านห้าแสน ตัว อุตสาหกรรมเนื้อสุนัขในเกาหลีใต้มีมูลค่าราว เก้าพัน ล้านบาทครับ โดยสุนัขทุกสายพันธุ์มีโอกาสขึ้นไปอยู่บนโต๊ะอาหารทั้งนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นลาบราดอร์ บีเกิล ฮัสกี้ หรือแม้กระทั่งชิวาว่าก็กินนะครับ โดยเฉพาะสุนัขที่ถูกปล่อยทิ้งตามถนน ยิ่งมีโอกาสถูกจับใส่กรงไปขายในตลาด ที่เกาหลีใต้นั้นมีเทศกาลหนึ่งครับที่กินเนื้อสุนัขกันเรียกว่าบกเนา กินกัน สาม วันครับในช่วงเดือนกรกฎาคม หรือสิงหาคมของทุกปี และอาหารยอดนิยมก็คือเมนูที่มีชื่อว่าโบซิงทัง ที่เชื่อว่าจะช่วยเพิ่มกำลังวังชาในช่วงฤดูร้อนครับ